สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk ค่ะ Honda แอคคอต นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท้าย 2 ก้อนนะคะทุกท่าน รถยนต์ปี 97 นะคะ ราคา 36,500 บาทนะคะ เครื่องปกตินะคะ เกียร์ออโต้ ช่วงล่างดีค่ะ ไม่ดังนะคะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า ปรับข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ มีเล่มเอกสารครบนะคะ ภาษีปี 62 นะคะ สีสันตามรูปเลยนะคะ มีตำหนิบางชิ้นตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน รถขับใช้งานปกตินะคะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะทุกท่าน 36,500 บาทนะคะ Honda แอคคอต ท้าย 2 ก้อนนะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจนะคะ แอดมินแนะนำให้เดินทางไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ